ข้างขวาออกไป
สวัสดีค่ะ
กำมือไว้ซ้ายเอวแรงแรง
วารีสายน้ำชาแนลนะคะ วันนี้เรามาดูครูแพรทำกิจกรรมกันนะคะ
ยืนแขนทั้งสองออกไป กำมือไว้ซ้ายเอวแรงแรงแล้วเราหมุนไปรอบตัว แล้วเราหมุนไปรอบตัว
เคลื่อนไหว ตามจังหวะค่ะ
กำมือไว้ใส่เอวแรงแรงกำมือไว้ใส่เอวแรงแรงอีกรอบหนึ่ง ยังไม่จับมือกันเอาไม้ชูมือขึ้น เอาลง อ้าวยืนแขนข้างซ้ายออกไปกำมือไว้ซ้ายเอวแรงแรงยืนแขนข้างขวาออกไปกำมือไว้ซ้ายเอวแรงแรงยืนแขนทั้งสองออกไปกำมือไว้ซ้ายเอวแรงแรง แล้วเราหมุนไปรอบตัวแล้วเราหมุนไปรอบตัวกำมือไว้ใส่เอวแรงแรงกำมือไว้ใส่เอวแรงแรง
ทำไมไม่ทำล่ะตุ้มเอง
ก็มีเพลงอีกเพลงที่ว่าเราเล่นฮอกกี้ฮอกกี้แล้วเราก็หมุนตัวไปรอบๆทำให้เราสบายใจ เอามือจับเอว จับเอวเอวเอามาไหมคะ
เอวเอว
ทีนี้เราจะยื่นเท้าบ้าง ยกเท้าสิ ยกเท้าซ้ายขวาซ้าย ซ้ายขวาซ้าย ยืนเท้าข้างขวาออกไปยืนเท้าข้างขวาเข้ามายืนเท้าข้างซ้ายออกไป เอายื่นออกไป ยืนเท้าข้างขวาเข้ามาแล้วกระโดดเอากระโดดให้มันสูงสู
กระโดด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 เร็ว
งกระโดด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 อ้าวเราเล่นฮอกกี้ฮอกกี้แล้วเราก็หมุนตัวไปรอบรอบทำให้เราสบายใจ
เร็วเร็วเร็วไหนมา
ทำให้เราสบายใจ อ้าวยืนแขนข้างซ้ายออกไปยืนแขนข้างซ้ายเข้ามายืนแขนข้างขวาออกไปยืนแขนข้างขวา
เข้ามา
แล้วสะบัด
ให้มันแรงแรง
เอาสะบัดมือ
เร็ว
เอาทุกคนสะบัดมือด้วยกันแล้วแล้วสะบัดให้มันแรงแรงเอาหมุนตัวเราเล่นฮอกกี้ฮอกกี้แล้วเราก็หมุนตัวไปรอบรอบทำให้เราสบายใจ
มันแรงแร งแล้ว
ทำให้เราสบายใจ
ทำสิตุ้ม
อ้าวมือ เท้าสะเอวอย่างนี้ น้องโอ เอาเท้าสะเอว ในเอวอยู่นี่ อ้าวเดี๋ยวเราจะเอาไหล่รู้จักไหล่ไหม ไหนไหล่ยักไหล่สิยักไหล่ยักไหล่ยักไหล่ ยืนไหล่ข้างซ้ายออกไปเอาไหล่ข้างซ้ายเข้ามาเอาไหล่ข้างขวาออกไป ไหล่ข้างขวาเข้ามาแล้วก็ ยักให้มันแรงแรงยักไหล
ยักไหล่เร็ว
ยักอย่างนี้
เร็วเร็ว
เราเล่นฮอกกี้ฮอกกี้แล้วเราก็หมุนตัวไปรอบรอบทำให้เราสบายใจ ทำให้เราสบายใจ ตอนนี้สบายใจหรือยัง เราจะร้องเพลงมาสิเด็กๆมา มาสิเด็กๆมาอย่ามัวช้ามาออกกำลัง กางแขนกระโดดชูมือ กางแขนกระโดดชูมือวิ่งหนีกิ้งกือใส่เท้าดีจัง ฝ่ายเจ้าลิงคิงคอง ฝ่ายเจ้าลิงคิงคองดำดำมองมองเขาลองพลัง แต่เจ้านกกระยาง ยืนขาเดียว
ขาเดียวเอา
ยืนขาเดียวกางปีกออกมา นกกระยาง แต่เจ้านกกระยาง แต่เจ้านกกระยางเขากระโดดบ้างกระยางขาเดียวเจ้าช้างไม่พูดไม่จา
เจ้าช้าง
ครูลีทำช้างหน่อยเจ้าช้างไม่พูดไม่จา เจ้าช้างไม่พูดไม่จาหัวเราะฮ่าฮ่าฮ่าเสียงดัง มดแต่น้อยได้ฟัง
เอานั่งลง
นั่งลงนั่งลงนั่ง มดแต่น้อยได้ฟังหัวเราะไม่ได้ ลุกขึ้นยืนจับมือกันแล้วต่างก็จับมือกัน แล้วต่างก็จับมือกันหัวเราะให้ดังฮ่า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  เอาหัวเราะให้ดังหนึ่งสองสามฮ่าฮ่าฮ่า กระโดดกระโดดตบมืออีกที กระโดดตบมืออีกทีหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าแล้วนับถึง10หมุนตัว ปล่อยหมุนตัวหมุนตัวหมุนตัว เดี๋ยวจะร้องเพลงความรักอยู่สูง ความรักอยู่ต่ำ ความรักอยู่รอบๆความรักอยู่ข้างใน สวัสดี
ฉัน
รักเธอ สวัสดี ฉันรักเธอ เอาใหม่มาจะทำให้ดูครูลีมานี่เดี๋ยวดูครูลีกับครูแพรนะ เอากองเก็บไว้ตรงนี้ก่อน เราใช้มือความรักอยู่สูงความรักอยู่ต่ำความรักอยู่รอบๆความรักอยู่ข้างใน สวัสดี ฉันรักเธอ สวัสดี ฉัน รักเธอ อย่างนี้นะกอดกัน ทำได้ไหม ทำได้ไหมเอ่ยทำได้เนาะอ้าว เร็วๆให้คุรีจับคู่กับใครดีน้องจ่ายนี่เอาเป็นตัวอย่างอ้าว1 2 3เอาจับคู่ให้จับคู่กัน ใครจะคู่กับใครตุ๊ตู่คู่กับข้าวสวยม่อมงมาคู่กับ น้องต้น จับคู่กันก่อนเนาะเดี๋ยวเราจะรักใคร
อันนี้ก็คู่กัน
คนนี้จีจี้คู่กับน้อง ก้ง อ้าวปล่อยมือไม่ต้องจับมือปล่อยมือหันหน้าเข้าหากัน อ้าวชูมือขึ้นความรักอยู่สูงชูมือขึ้นเร็ว ชูมือความรักอยู่ต่ำความรักอยู่รอบๆความรักอยู่ข้างใน สวัสดีฉันรักเธอ สวัสดีฉันรักเธอกอดกันฉันรักเธอ ตุ๊แม่ก็กอดกับจี้จังนี่ฉันรักเธออย่างงี้ เข้าใจไหมคะ เข้าใจแล้วเอาอีกหนึ่งรอบ1 2 3ความรักอยู่สูงความรักอยู่ต่ำความรักอยู่รอบๆความรักอยู่ข้างใน สวัสดีฉันรักเธอ สวัสดีฉันรักเธอเอากอดกันไว้ รักกันรักกัน
รักกันรักกันรักกัน
เนาะรักกันรักกันเอาพอแล้ว เอาพอแล้วนะ เอานั่งลง เอานั่งเหมาะเหมาะ
คลิปนี้เอาไว้แค่นี้นะคะฝากกดไลค์
ข้าวสวยถอดไหมถอดเสื้อไหมคะ
กดแชร์ กด Subscribe ให้วารีสายน้ำชาแนลด้วยนะคะ
ถอดเสื้อนี่ก่อนเนาะร้อน
ที่ผ่านไปคือกิจกรรม เคลื่อนไหวนะคะ เดี๋ยวจะมีกิจกรรมอื่นต่ออีกนะคะสวัสดีค่ะ
นั่งลงนั่งลงนะคะ